You.
Happy birthday
Happy birthday to you.
โอ้โหเทียนเริ่มหยดใส่เค้ก
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday
happy birthday to you.
to you.
อ้าว แล้วเทียนหายไปไหนอีกอ่ะเนี่ย
อ่ะพี่เบลเป่าเลยลูก
หายไปไหนอีกอ่ะ
อ่ะอธิษฐานยัง
ช่วยเร็วช่วยเร็ว
อธิษฐานยัง
เย้
อธิษฐานยัง ขอให้เมเบลมีความสุขนะคะ เป็นเด็กดีนะลูกนะ
โอ้ย
สุขภาพแข็งแรง โอเคไหม
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนเร็ว ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
กินแล้ว
ไหนบอกเดี๋ยวก็ไม่ได้กินหรอก
เค้ก
แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอาเบสทาโก้ออกมาก่อน
อืม
มีลูกวงกลมชุบ มามามา
ปอนนี้600กว่าบาท
นี่
เกซี่
น่ากินไหม
สวยไหม สวยไหมคะ
สวยสิ มีม้าอยู่ทุกคนด้วย
เรามียูนิคอร์นแล้วมีอะไรอีกคะ
ทำไมถึงไม่มาหากิน
มีรูปอะไรอีกคะ ไหนมีรูปอะไรบ้างคะบอก
ทำไมไม่มาหากิน
ไหนบอกดิมีรูปอะไรบ้างคะ
บอกว่า ปิ้วบอกปิ้วไม่มาเลยอดกินเลยบอกเลย
มีรูปอะไรบ้างลูก มียูนิคอร์นเหรอคะ
ยูนิคอร์น
อ๋อมียูนิคอร์นแล้วมีอะไรอีก
สายลุง
สายลุง
ป้าผมไม่มาป้าผมอดเลย
นี่ค่ะสายลุงป้าบุ๋มไม่มาป้าบุ๋มอดเลย
สายลุง อืม
อร่อย
600กว่าบาท700อ่ะ
อืม อร่อยไหมคะ ไหนพี่เบเบลมีรูปอะไรบ้างอะลูก
นี่มีรูปวงกลมอันนี้
มียูนิคอร์นด้วยใช่ไหม แล้วมีอะไรด้วย
ก็มีดาว
มีดาว มีอะไรอีกคะ
อร่อยกันมาก
มีลูกวงกลม
อืม อ่านว่าไงคะลูก สุขสันต์อะไร
จุดสารวันเกิด
สุขสันต์วันเกิดใครเอ่ย
เมเบล
เมเบล
ชื่อหนูด้วย
ใครซื้อให้คะ ใครซื้อเค้กให้หนู เค้กนี้ใครซื้อให้คะ
อาออนซื้อให้
ขอบคุณหรือยังคะ
ขอบคุณค่ะ
ยกมือไหว้เลยสิลูก ขอบคุณค่ะ
เอาปะ
อยู่เฉยๆพ่อทำเอง
เดี๋ยวกินดาวยา
อย่า
เดี๋ยวจะกินดาวแล้วนะ
มันมองไปในนี่
เพิ่มนี้ด้วย น่ากินไหม
อยากกิน
วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดน้องเมเบลนะคะอายุครบ 6 ขวบ
ยากกินด้วยไปยาก
อันนี้มันกัดไม่ได้อ่ะ
แล้วนะคะ Happy Birthday นะคะ
มันกัดไม่ได้อันนี้
จ้ะ
เดี๋ยวนะมากินแป๊บนึง
ขอให้น้องเมเบลมีความสุขนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นกันนะคะ
นี่ไง
บ๊ายบายก่อนค่ะ
ไม่ต้อง bye bye แป๊บนึง bye bye คลิปวิดีโอก่อน อันเนี้ยแต่ไม่ใช่อยู่ตอนนั้น
บ๊ายบา
bye bye
ย
bye bye
น้องเมเบลขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
bye bye ถ่ายคลิป YouTube อยู่ ถ่ายคลิป